สำหรับคนตัวเล็กๆเด็กเลยมีเรื่องที่ต้องบอกรลูกน้อยทุกน่ยชเถ้าคิดว่าเด็กมีเรื่องก็น่าจะมีเรื่องราวเล่าอย่างเช่นแบบเรื่องราวของชีวิตเรื่องราวอะไรต่างๆของขรอบครมันเป็นเรื่องของเด็กที่อาจจะเป็นเด็ก เป็นเรื่องที่เด็กสร้างขึ้นเด็กทำขึ้นรองสงากันไหมสงค้าสงสำหรับเรื่องของเราคือเกี่ยวกเรื่อปัญหาชุมชนที่เราได้จะเอามาสื่อสและก็ถ่ายทอดสู่คนดูโดยโดยการโดยใช้ละครเป็นสื่อ หยุดแทนทันมานี้ฉันเถอะนะคะเราอยู่ในบ้านทูนะคะบ้านรูมีอะไรคุณพยาบบอกว่าคุณพยาบาลบอกว่าค่ะตอนนี้กลุ่มมนาหวานนะคะกําลังซ้อมละครเรื่องครูย้อยอยู่ค่ะเป็นละครในโครงการละครสะท้อนปัญหาชุมชนค่ะก็กําลังจะซ้อมเพื่อไปแสดงที่หมู่บ้านสวนกรุงค่ะเทียมเบือจนะนะคะเพราะว่า เป็นละครที่สื่อมาถึงเรื่องเกี่ยวกับปัญหาในชุมชนของจนะค่ะซึ่งในเรื่องนะคะจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับแผนพัฒนาภาคใต้ค่ะคือเรื่องมันจะเรื่องราวมีว่าครูย้อยเป็นครูสอนประวัติศาสตร์ค่ะแล้ววันหนึ่งครูย้อยก็ถามนักเรียนว่าประวัติศาสตร์เมืองสงขลาเนี่ยค่ะให้บอกว่าบ้านของตัวเองมีอะไรบ้างเพราะว่าตอนนี้นะคะที่บ้านสวนกงน่ะค่ะ กําลังจะเป็นที่ที่เขาจะสร้างท่าเรือน้ําลึกอะค่ะแล้วในพื้นที่เองก็ยังขาดความเข้าใจในเกี่ยวกับการสร้างท่าเรือน้ําลึกอะค่ะเราก็เลยจะเอาละครเรื่องนี้เรื่องคูย้อยนะคะเป็นสื่นกลางสะท้อนให้เห็นถึงมุมมองเกี่ยวกับปัญหาหรือว่าอะไรที่จะเกิดขึ้นนะคะให้เขาได้เห็นงงงคครรลมา พวกเราเป็นกลุ่มมานาวาานาวาเป็นกลุ่มเล็กๆที่ว่าลุกขึ้นมาเพื่อที่จะสื่อเป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือชุมชนโดยการนํากระบวนการของละครมาใช้เกิดขึ้นได้เพราะว่ามีมีโครงการโครงการละครเพื่อการเปลี่ยนแปลงของมะกามป้อมแล้วก็มาจัดที่สิบสีมภาคใต้ก็เลยคิดกันว่าเออเพื่อนๆมีเพื่อนๆอ,อยู่ก็มารวมตัวกันหลายๆสตาบันก็ามารวมกัน เพื่อเป็นมนาหวานแล้วก็ตอนนี้ก็มีทั้งมอทักษิณมีราชบัตรพวกเรามาเียนที่นี่ที่สงขางนะตอนเอ็มมาเลนตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสี่เอ็มรู้สึกว่าทะเลข,ของสงขางมีความเปลี่ยนแปลงไปมาตอนปีหนึ่งเนี่ยกับอีกแบบเป็นอีกอย่างแบบนึงแต่พอขึ้นปีสีแล้ว มันเกิดความเปลี่ยนแปลงของทะเลไม่เพียงระยะเวลาแค่สปีแต่ว่าทะเล assa, น,น,นะเ,ลนเปลี่ยนเปลี่ยนเยอะม,มากครับทำให้เราเราก็มน in, อ,อมนว่าพอพอมีความเห็นความเปลี่ยนแปลงเสร็จเรารู้สึกสงสัย <iet S 1> ว่าเออเกิดอะไรขึ้นทําไมทะเลถึงเป็นแบบนี้เปลี่ยนแปลงได้ถึงขนาดนี้ครับเราก็เลยนะครับลองมาหาข้อมูลก็ว่าเออทำไมถึงเกิดอะไรขึ้นแล้วนอกจากทะเลที่สงขาแล้วมีละแวกใกล้เคียงเนี้ยเป็นเหมือนกันหรือเปล่ามีแบบนี้หรือเปล่าครับแล้วทําให้เราก็เลยมาที่ ชนะที่สวนคงแล้วก็เคยสอกว,ว่าที่นี่ยังยังคงเหมือนเดิมอยู่ตอนนี้ถ้าพูดถึงชนะอําเภอชนะเนี่ยเป็นเป็นพื้นที่สีแดงของสภาพแวดลอ้อมสภาพแวดล้อมด้านอุตสาหกรรมหนักมีอุตสาหกรรมหนักมีทั้งโรงเยกการ์ดโรงไฟฟ้าที่ว่าส่งผลกระทบต่อทางด้านร่างกายและจิตใจของคนในชุมชนแล้วก็ตอนนี้ที่จะมาที่ว่าสําคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือการสร้างท่าเรือน้าลึก ทิศทางการพัฒนาของจังวัดสงขลาในขณะน,นี้ทางนยโยบายของรัฐนะนะกำหนดให้พัฒนาไปทิศทางของอุตสาหกรรมพลังงานและปิโตรเคมีซึ่งภาษาชาวบ้านชาวบ้านจะเข้าใจคือจะเป็นมากต่พุทธสองที่มามาแถวจันนะเองเ่ยมีโรงแยกแก๊สนะฮะคือเป็นแหล่งวัตถุดิบก็จะมีโรงไฟฟ้าคือพลังงานแล้วก็มีท่าเรือน้ำลึก ซึ่งตุรก็แถวปากเวลาที่สงขาก็คือแถวบ้านสวนกงโครงการที่ลงมาสวนกงก็คือมีท่าเรือน,น้ําลึกนะฮะมีรถไฟรางคู่มีอ,อุตสาหการรมบิโตเคมีซึ่งถ้าโดยภาพรวมคือว่าท่าลงที่นั่นก็คือว่า,าหาดก็จะหายไปเพราะก็ต้องทําเขื่อนกัน้นคลื่นกันทราย15ตัวแล้วก็สร้างสร้างท่าเรือน,น้ําลึกซึ่งจะส่งผลต่อความสมบูรณ์ของทะเล แล้วก็หลังจากนั้นก็มีอุตสาหกรรมต่อเนื่องทั้งอากาศทั้งน้ำก็จะเสียไปนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับสวนตังมาสวนคงมากรังเล็กมา,ม,ามีพี่ก็พี่คนหนึ่ง่วนมาว่าไปถ่ายรูปเล่นงินที่สวนกงก็เป็นใจอาปืนสุดท้ายของศูนกาในใจคิดว่ากงจะเป็นแบบว่าเหมือน ใจสอาดชลาทัศนคือว่ามีแค่นิดเดียวแต่ว่าพอมาถึงมาเห็นจริงๆมีใจสะาดเป็นร้อยเมตรอ่ะครับมันยังก็ลังคิดในใจว่ามันมีอยู่อีกหรอ<ม>ประมาณนี้แต่ตรงนี้ต่อไปจะไม่ใช่ทะเลก็เลยคิดว่าทําไมอ่ะเขาบอกตรงนี้กาลังจะสร้างเป็นท่าเรือน้าลึกก็คือสะอึกในใจรู้สึกรู้สึกว่าเสียดายใจะอาดตรงนี้เพราะมัน,มนสวยมากอุดมสมบ,บูรณ์ก็เลยรู้สึกว่ารู้สึกว่าเราเพิ่งได้มาชื่นชม กับที่นี่แต่กลายเป็นว่าอีกไม่นานที่นี่ก็จะเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นครับพอเราทราบปัญหาของสวนกรุงใช่ไหมครับแล้วเราก็ว่เอียดก็ได้กลับมาคุยกันว่าเนี่ยเราในเมื่อเราเราทำละครอยู่แล้วที่เกี่ยวกับสื่อถึงชาวบ้านถึงถึงชุมชนใช่ไหมครับก็เลยคิดว่าจะตัดโครงการขึ้นมาและก็เลยได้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 ตั้งโครงการนี้ซึ่งชื่อว่าโครงการละครสะท้อนปัญหาปัญหาชุมชน ครับแล้วก็เุาเลยไดเเลยเลือกพื้นที่พื้นที่ชุมชนก็คือที่จนะอำเภอจนะครับแล้วก็ได้มาทําที่สวนคุุมที่นี่โดยตอนแรกก็เนี่ยครับเอาเอเด็กจากที่อื่นที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของชุมชนที่นี่นะครับแล้วก็มาฝึกอบรมโดยให้มาเรียนรู้กับชาวบ้านมาแลกเปลี่ยนกับชาวบ้านว่าไปคุยกับชาวบ้านที่นี่เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับคือแลกเปลี่ยนกันแล้วจนเป็นประเด็นขึ้นเลยเอาประเด็นตรงนั้นมาสร้างเป็นละคร 对不起 ีใครนี่ไหวสำหรับไก่ไก่หนอคนนึงอ่าไก่หนอกนนยาชีกยาชีกนี่นี่ไหวสำหรับไก่หนอกเดี๋ยวมันเป็นเหมือนคาดเดี๋ยวมันนกเฮ็ตั้งน้ำตั้งเก้าไม่ได้กินเลยเขาลงเก้าต้องหมดแล้วนี่ถ้าว่าอยู่บ้านไหนเก็นจริงจริงตั้งปลาวันตั้งเปล่ากันห่วงห่วยไปหนึ่อแต่ว่าตั้งงบเอาลมเร็วต้องเก็บเร็วดูไม่ได้ได้โอ้บังเราเมื่อนานนี้เราเมื่อเวลาบัง

ื่อพอเรามาลงพื้นที่ชุมชนสังนวใช่ไหมครับแล้วก็พอเราได้ถึงประเด็นปัญหาเหมือนว่าเราก็สร้างเป็นเป็นภาพก่อนกระบวนการของเราคือสร้างจากเราสร้างเป็นภาพนิ่งว่าเราจะให้ในเราคุยกันได้ในละครเรื่องนี้จะให้เกิดอะไรขึ้นบ้างเราสร้างเป็นภาพเป็นภาพนี่เป็นจุดเริ่มต้นจุดขัดแย้งจุดจบก็จุดคลี่คลายจุดจบของเรื่องแล้วก็เมื่อเมื่อได้เสร็จแล้วก็มาเป็นปลริย่อยใส่รายละเอียดเพิ่มตัวละครแล้วก็เพิ่มสถานการณ์ เพื่มบทสนทนาให้มีเรียกว่าเรื่อมีเหตุผลโดยอิงจากปัญหาชุมชนและสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆริเอาขมชนที่ไปเก็บมามาใส่ในละครถึงงานเลยเดี๋ยวว่าาไม่ใด้ ทำารทรัพยากรใช้ฟังจทรัพยากรในลี่เพื่อต้องการและชาวบ้านเนี่ยมีความสุขในการทำารอาชีพวันหนึ่งกันรายได้มันไม่ต่ำเดินไม่ทำ่ทำเตวันไม่หลงคี่แรทรัพยากรใช้ฟังจทรัพยากรในลี่เพราะว่ามันเป็นละครสะท้อนปัญหาของชุมชนนะคะมันไม่ได้แบบสร้างละครแล้วก็แต่งเรื่องขึ้นมาเองเฉยๆมันต้อง ไปลงพื้นที่เก็บข้อมูลจากชุมชนเห็นปัญหานั้นจริงๆเข้าใจถึงปัญหาของชาวบ้านจริงๆอะค่ะกว่าจะได้มาเป็นละครเรื่องหนึ่งส่งค่ะส่งค่ะนกมาส่งคากันไหมส่งค่ะส่งค่ะนกมาส่งคากันไหมลองชิมข้าวหรือข้าวต้มหรือขนมไทยผิหมูางเรือ ย้อยย้อยย้อยชุมกันได้ว่าส่วนไหนของครูที่ย้อยถ้าเกิดพบกับคู่ขวัญคู่ใหม่แห่งวงการบันเทิงใครวะคู่ขวัญเย็น้ราหวานเย็นบารหวานกับใครใครเป็นนางเอกไม่มีนางเอกนะชมละครเร่เราเริ่มซ้อมแล้วก็ปรับแก้กว่าที่จะได้มาเป็นละครเรื่องครูย้อยนี้เราก็ปรับแก้กันหลายครั้งใช่อันไหนที่ไม่สําคัญอะไรก็ตัดออกอันไหนที่น่าจะใส่เพิ่มอีกก็ มให้มันเข้มข้นใ้มันละเอียดมางทีก็สุดท้ายก็ได้ก็สุดท้ายก็ได้เป็นละครคุโย้อย่างเร็จสมบูรณ์กำลังจะไป สวนคงกับบ้านส่วนคงไปเล่นละครกันครับตอนนี้กำลังขนสัมภาระเพื่อที่จะไปที่หมู่บ้านครับไปจัดเตรียนทุกท่ มาเร so so like bon ียนเรื่องประวัติศาสตร์ของสงขาประวัติศาสตร์สงขาเอ้าคราจะถามว่าแหล่งสําคัญเน่ะมีอะไรบ้างแหล่งสำคัญแหล่งสำคัญหมอที่บ้านมีโคกหมูมีเขาเป็ดมีเขาไก่ไม่บ้านหนูบ้านหนูนะมีลานใหญ่ๆมีอะไรเต็มไปหมดเลยแล้วพวกกลางคืนนะเขาเปิดไฟสวยเหมือนงานวัดเลยแล้วมันจะมีท่าเป็นกวยขึ้นมามีไฟออกมาด้วยนะแล้วก็มีควันเต็มมีควันมีไฟนั้นอ่ะเขาเรียกว่า โรงแยกการดโรงแยกการดบ้านเรามีโรงแยกการดเด่ครูครับครูครับเอาว่าว่าสานละบ้านบ้านผมมีมีไอที่เป็นปล่องสูงสูงเป็นปล่องสูงสูงไอ้นั้นอ่ะเขาเรียกว่าโรงไฟฟ้าโรงไฟฟ้าโรงแยกการดโรงไฟฟ้าเด่ตังเลยนงเลยแยกการบ้านบ้านเธอลมินกอบ้านเธอบ้นเธอมมีอะไรโรงแยกการ์ดเมีโรงไฟฟ้า บ้านอะไรล่ะเมนะบ้านครูล่ะคะบ้านครูอยากรู้ไหมบ้านครูมีอะไรบ้านครูครูบอกมั้งในบ้านครูมีอะไรบ้านครูนะเดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟังบ้านครูเนี่ยมีอาย้ายายกับพ่อเออวันนี้เนี่ยแกครบสิบปีแล้วสิบขวบพ่อจะพาเธอเนี่ยไปออกทะเล ไปนั่งหัวเรือลูกไปนั่งหัวเรือไหนอ่ะตรงนั้นเลยนั่งเลยเดี๋ยวพ่อสตาร์ทเรือก่อนนะปี๊บตึึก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 ตึ๊ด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 ตึ๊อตึ่เตึ๊ดตึ๊ดตึ๊กตึ๊ดตึเดตึ๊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 ดตึะ อันนั้นแหละป้อ,ปอ,อ,อปลายอินซีลายอินซีลูกลายซีทำไงพ่อเอาไปทอดอร่อยแบบนี้เลยล,ลายอินซีทอดใช่ไหมพ่อใช่แล้วเอาไปทอดอร่อยแบบนี้เลยวันเกิดพ่อปล่อยนะอ้าวปล่อย <c oughs> โอ้ยอะไรลูกกุ้งทะเลพ่อกุ้งทะเลกุ้งทะเลเอาไปต้มยำให้แม่มึงต้มยำวันนี้ลูกต้มยำใช่ไหมพ่อต้มยำเลยวันเกิดพ่อวันเกิด ลอยนะพ่อนะลอยใบใบกุ้งด้วยโอ้ตายป๊อปป๊อปอะไรลูกอะไรปลาซิลปลาซิลปล่อยเลยลูกปล่อยปล่อยเป็นตัวเล็กอยู่บ้างไว้ต้มยำนะพ่อนะต้มยำปลาซิลได้ต้มยำปลาซิลเอาไปกลับบ้านกลับบ้านให้แม่ต้มยำปลาซิลไว้กินไปไปย้อยไอ้ย้อยกับแม่กับตะกร้ามาไปลูกไปปลาแห ทะเลแล้วแม่ก็เดีเอาไปขายในตลาดแล้วก็ส่งเป็ข้าวเทอมแกนั่นแหละพ่อเอ,อ,อ้ยพ่อดูนกดูนิสัยนะพ่อเป็น,นะ <laughs> อะ<ด>ไรฮะฉันเรียกตั้งนานแล้วไม่ได้ยิน <c oughs> ว,วันนี้ท่านผู้ใหญ่บ้านเรียกพ่อไปไประชุม <c oughs> ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยบอกว่าเขาจะมีการมาตั้งโรงไฟฟ้ามาดูน <c oughs> ตั้ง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 ต <c oughs> ั้งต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 ั้งที่บ้านเรานี่แหละแม่เมื่อง บ้านที่ฉันอยู่เออแ,แล้วแล้วแล้วพ่อพูดว่างไงพ่อก็ไม่รู้จะคิดยังไงก็เครียดมากกลุ้มใจมากๆเลยเนี่แหละพี่ช่วยคิยดสิเราจะทำยังไงนี่บ้านจันทั้งหลังนะมา,มาผมคิดออกแล้วเราต้องสู้ ตัดค่ะตัดจริงจริงแล้วค่ะท่านตัดจริงจริงนะชอบจะไม่เผลอเสือเชิญตัดค่ะสิ่งเวทล้อมเย้สิ่งเวทล้อมไม่ต้องห่วงเราควบคุมงานดีตัดการตัดการนี่ดีวิธีชุมชนเออไม่เป็นไรวิธีชุมชนยังคงอยู่ชาวบ้านจะได้หาปลาตามปกติแผนพัฒนา เร,เราใช้เนื้อที่ทั้งหมดนะครับมากกว่า700ไร่ไม่ต้องห่วงชาวบ้านจะอยู่กันอย่างสุขสบายมีคุนภาพชีวิตที่ดีึ้นแน่นอนค่ะเห็นพัฒนาภาคใต้ของเรานอกจากมีโรงไฟฟ้าเรายังมีโรงแยกกัดและต่อไปความเจริญจะเข้ามาเราจะมีรถรางไฟฟ้ารางคู่ท่าเร,าเราือน้ำท่าเราือน,น้ำเย้แมม่เป็นไรอ่ะ ตั้งแต่ที่พ่อแกตายไปแม่ก็ต้องขายเรือเพื่อส่งแกไปเรียนเนี่ยนะปลาในทะเลในคลองมันก็หมดเราแม่จะเอาตังค์ที่ไหนไปส่งแกเรียนละย้อยแม่เราออกจากหมู่บ้านกันเถอะเราไปอยู่ที่อื่นกันเถอะแม่ไม่แม่เกิดที่นี่แม่รักที่นี่และแม่ก็จะขอตายที่นี่ลูก เราลงบ้านคูย้อยมีอะไรไหงบ้านคูย้อยมีอะไรฮ่าไม่มีอะไรเลยค่ะรู้ปนบ้านครูย้อยมีอะไรมีประโยชน์เด็กมันจะได้รู้ไม่เด็กคือแบบว่งเล่าลาวเด็กมันไม่เห็นใช่ไหมทังนี้เราเล่าแรืให้มันฟังถึ้งคำได้เรืไปลางว่าให้รักษาตัวไปแล้วนี่ให้รักษานที่ไหวปรอมยังคือทุกไทยเลยมา้นกลุ่มน้องๆก็แสดงเลื่องเดียวนี่ คือว่าสะตอในเห็นว่าแต่ว่าอุตสาหกรรมลุ่มมาเมื่อใดก็คือว่าสภาพัดเว็บสภาพแวดล้อมและอาชีพที่เขากำลังทําอยู่ที่เขากำลังทำมาก,กินอยู่คือว่าจะดำรงอยู่ไม่ได้เลยรู้สึกว่าเด็กๆสนใจมากเกี่ยวกับะละก้ครั้งนี้ออนร้มงชอบไห<อ>มชอบชอบบันเไิงไหมชอบไ,อไม่บันเทิงอ๋อมันมสับสึมเลย มันมีตั้งการสรับซึมงและมีการเตือนเตือนใจมีให้พี่น้องชาวบ้านที่ไม่เข้าใจเข้าใจกับแผนพัฒนาน,านะให้พี่น้องที่บ้านทวนโกงนีหรือว่าค่อยๆที่มาช่มมาเล่ตาว่าไม่เข้าใจในแผนพัฒน,า,นาคือเข้าใจได้ไง่ายมันเป็นการสรับซึ่งมันตรงตรงกับฟ้ามตรงกับการที่ว่าพวกเราเคยเดิน ประชา like it, be ัมพันเรืองโครงการทิ่จะข้ามาทาลรยบานเกิดทํไลายัรัพรากรธรรมชาติแล้วก็ทํลไยแหล้งอาหารของพอกเราในอ่าวไทยนี่แต่เราปกปองสัพยากรธรรมชาติและทิ้งเวดล้อมปกปองบานเกิดรู้สึกว่ากิดตอนติว่แติว่าน้องก็บอกว่าก็ว่าติวาก็ว่าโปเมอะไรเมเมไม่เมยออกตำานไม่ได้เลยไม่โง่หนุกไอเดียนได้เป็นเนี่ยซึ่งอะ ตีวาลูกเตวาโลูกก็บอกผู้ย่อยบอกว่าเออแม่อะไรตรงไกดเรือไกดเรือให้ลูกเวียนไปไหมถึงก็ผู้ย่อยบอกว่าเออพาแม่ไปโยู่ตือนนั่นตอนตอนนั้นเลยคือว่ารู้สึกว่าผู้ชว์ใจอินะครับตัวว่าเราคงจะได้พอเราแสดงเสร็จคนดูก็ยังนั่งยังนั่งยังนั่งดูอยู่ชาวบ้านยอมลุกขึ้นชาวบ้านบอกว่า าจบแล้วหรอนักแสดงกลับแล้วหรอแต่ว่าคนดูยังไม่กลับเลยอะไรประมาณนี้ครับก็ยังหมายว่านั่งให้กําลังใจพวกเรากันอยู่ใช่ชาวบ้านก็นั่งแบบคำว่าจบแล้วหรออะไรประมาณนี้ก็คือในละครทําให้ชาวบ้านได้คิดตามแล้วก็มีอารมณ์ที่สนุกอารมณ์เศร้าอารมณ์ร้องไห้ร้องไห้แต่ว่าอารมณ์ที่กระแทกกระทั่งที่สุดก็คือจุกอกจุกอกคือใช่ครับหลังจากพอพอพอเราแสดงเสร็จเราได้ไป เราไปนั่งคุยก็มีชาวบ้านมีกะแกเดินมาบอกว่าแกบอกว่าเออแกเมื่อกี้แกดูไม่จบนะแกก็บอกว่าเออทำไมกะบอกว่าพอถึงตอนที่ว่าแม่กับลูกคุยกันนะครับแกบอกแกรู้สึกแน่นแล้วแกแกแกรู้สึกไม่ไหวแล้วแกก็เลยเดินออกมาแกบอกว่าแกไปร้องไห้แกบอกว่ามันมันแกบอกว่าเราเราสะท้อนออกมามันคือชีวิตของแกจริงๆที่แกบอกว่าวันนั้นแกแกบอกว่าแกหมดหนทางแล้วครับไปอยู่ที่อื่นเถอแม่ไม่ ีนมผมคิดว่าที่ทละครเรื่องที่เล่าเมื่อคืนเนี่ยมันทําให้คนสงขาที่เคยคิดว่าทิศทางการพัฒนาที่มีโรงแยกโรงไฟฟ้าแล้วจะเจริญนะฮะแล้วจะใช้แก๊สถูกแล้วจะใช้ไฟฟ้าถูกตอนนี้มันไม่ใช่แล้วมันกระทบหมดทั้งอากาศรับแสงแดดนะฮะที่ทํากินวิถีชีวิตชุมชนสุขภาพและถ้าจะมาอีกเนี่ยเราจะอยู่ยังไงขอให้อย่ามาอีกเลย ว่าเนี่ยมันกระตุ้นจิตสํานึกของชาวบ้านตรงนี้ได้ทบทวนว่าเราจะอยู่กันอย่างไรนี่ผมเห็นเห็นภาพนี้จากดูละครไม่ต้องหว่วงชาวบ้านจะอยู่กันอย่างสุขสบายมีคุณภา<ผ> <จะ S 1> พ,พ,พชีวิตทีด่ดีขึ้นอย่างแน่นอน<พ><พ>จริงๆชุมชนนี้เขาก็<พ>ต่อสู้กันมาอยู่แล้วก่อนที่เราจะมีละครนี้เกิดขึ้นด้วยซ้ําแต่ว่าเราเป็นเหมือนตัวที่ให้กําลังใจชาวบ้านเรารู้สึกว่าเราเหมือน เป็นคนที่พูดแทนชาวบ้านเนาะจากชาวบ้านที่เหมือน <บา S 1> พูด <บา S 1> ไม่ได้ <บา S 1> แต่เราเป็นสื่อเราที่สามารถจะพูดออกไปได้ในนามของสือ่อดีใจที่แบบว่าได้เป็นส่วนหนึ่งแม้จะเป็นส่วนเล็กๆอาจจะไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาได้แต่เหมือนว่าได้ช่วยให้เหมือนว่าไม่เราก็ไม่ได้อยู่เฉยๆอะ่ะได้ได้ทำอะไรสักอย่างไม่ได้มองปัญหาปล่อยไปเฉยๆเป็นพลังเล็กๆที่ได้ช่วยสังคมชุมชนอะไรอยู่บ้างอะ่ะ